งาคือน่าเชื่อว่าซีจะช่วยเวติญอคโลเลเนหัวตัวขาเคขาเคกาเตเวอลอติผาก็อยู่เวลาแล้วก็มาลาเวโยเลเฮก็ไล่กาลโกน่าเชื่อว่าซีกาจูเลอยากไล่กาลโกมากาจูเสเวทัปตอน่าเชื่อว่าซีเลอันนาโควิดติชก็ถาจุฟาตุเวน่าเชื่อจะจูเอโกเลคาคีคาคีคาคีกาติไกจูเวมาชิเวโยเลมาชิโกเลดอหาดอคีเวไขเกนาดอโกเลจะดาปตอเลอลอชอยู่เวลาเลเลียววิอเนราหุยาน่าเชื่อว่าซีจะจูเอติเชเวชอติผาออแม่จ้าละคือกาเวชอติผาเลจะจูเอเวติญอคโลเลงาคือคาคีคาคีกาติไกจูเวออข้าอลอติผาติแกนาไกสิแม่ อายุจ้าเล น่าเชื่อว่าซีจะจูเอเวติญอคโลเล อายุจ้าเวเลบัตรประชาบัตรประจำตัว น่าชื่อว่าซีจะจูเอเวตินีเวอยาวคโลเลอายุจ้าเวเลบัตรประจำตัวประชาชนเลก็อยู่ใกล้วิโยบะมาอยู่ใกล้โกเลน่าชื่อว่าซีชูมาจุลาแม่เลชดาปะตออายุจ้าเวเลบัตรประชาชนคเดก็อยู่ใกล้วิโยปตาเลเลอุตินีเวยาวคโลงะคืออาปุเวกะอาปุละตีตอยนะเลสุสุตะสาตุนะเลน่าชื่อว่าซีชอชอละกาจุวิแม่เลละกาจุวิทัปตออาปุละตีตอยนะเลมาซเวติผาสุตาซาเวเลสุตาซาเวเลอ่ามากีเวก็เลเวติผากาวุไกเว เลเคตเลเล งาคือ น่าชื่อเยอเลน่าชื่อว่าซีจุกอเตียวกาเวติยาทาอลอติเจเลอันนาโควิฟาเวอเลียวคาคาสนาเลอลอติเจเลงาคือทา วัดไข่ก็เวนาเลอตัวฮอนาเชนาจอมาจอเวติผาทะแต่นีลาติโยปืตาโกเล เจลแอลกอฮอล์เลไม่กะแอลกอฮอล์โอหือติผาละเซคอบ่เนลาติโยเตียโกเลยยกโกลาวิชปาโอเกโกลาวินาเลยกโกลาวิคัสเกเลน่าชื่อจุกอเตียวกาวิลโกเคียวกาจะอยู่เสวิโย เลเคียวอยู่เวลาเลกาโกลอตาวิโยเคเตเลน่าชื่อโยเจ้าหน้าที่เลนอเคียวอยู่กาตาเวนาบะกัวลาโกเลฮะเกกาเกวิโยเลฮะฮะกาเกวิโยเกกาวิทยาชาเลอลอติจึงอะคือกาเตวิเล เนหือตัวน้ำหนักอกิลูเลกาชนีเวโยเลน้ำหนักอกิลูขันนี้กิลูจอเวชเวทะกาชนีเวโยชนีปุขนอเล ติกาเลเลกะคเดกาตัวเวน้ำหนักอกิลูชทาเลคุญกาแกเวมีชอบว่าเวติเจเลเลกาอยู่ต่อเวไม่โกเลน้ำหนักอกิลูมาใจลาเวนะเลเคตเลปืตาโกเลอตูมูเวพ่อกะกะกอเตเวแม่ เปื้อโกเลติปอแลเลความดาเตตุเวอคือคอเลกะกอเตเวเชบชอเลน่าเชยอคโลกะเลชอมาเยอแม่เลความดาเตเวกะอคือจอเวโยพี่ทอทักคเดมือแลเลละเซเลโอคาเลกะคือเปียวิโย ละเซคือไตปุคอนอเลกะนี่เวเลปุ่มสตาร์ทกว่าเวนาเลโอเวทะกะนี่เวโยนี่เปเวตยาทาเลนิมาซาซาซา เตเลเลียเย่เย่โกเลเลีอ่ากะเตวิโยเลละเสียกี้เตเตอาลาวิเลความดาเตตุวิอคือปือโกเลียเย่เย่เพตอลาโกเลลิกูตอลาวิแม่ลิผู้เลวิเลอุวิชยกขยตอลาไทยอาเยอยู่เจตาจือยู่เจแม่เลออกคือไปลาเจเลความดาเตตุวิอคือนาเล这不巧乔มาเยอเลออกคือเตปตีอาชิยกขยกาเตเวเลความดาเตตุวิอคือนาเลปือตาโกเตกาปูรโกเลลิไมอยู่เวลาเลกาโกมือลอวิโยกอกาวิทยาชาเลเจ้าหน้าที่ซื่ออยู่คโลซื่ออยู่มาเนาะกกูลาวิโยโนอามาแม่วิเลก็เลกนาลาวิเลอแม่ติคาเดกากุปีเวเลคเตเลอ่านออกิลูชาเวขานิกิลูมูเวพอขามาเลความดาแต่วิเวเลกูเอกากาปีเวเลปีปือคอนอเลติปอติกากาก็ลุยวิโยเลยอคอมพิวเตอร์ขอเนคือวิอลอทอคือปือคอนอเลอคอก็ลุยเวเลติปอแลซื่ออยู่มาเนาะก็เจนาลาเวนอน่าชื่อว่าสิมาจะอยู่ลาหิทาเลตินีนีเวอยานอโตนาวิติจืจืจอลาฮอนาชนาวิจอลามาเฮเลลีน่าชื่อว่าสิติยายาจะอยู่วิจอลาก็แลเลติปอกนาลาวิโยเลคือคนนี้คือกะกะกุปีเวเลติยาเปติยาและอายุจาเวเลนออตัวคโลอานาอาทุมาอานาจอเลแต่ก็แลเลก็นาลาวิโยเลบาวาจอเวความดาจอเวอ่าอสเจ้าคโลอชูจอเวอานาจอลก็กาเลคเดกะทูปีวิแม่เลติจเลเลเลสยอคโลสยมาเจนาลาวิคัสกะกุปีวิโยเตเลกาเลนออตัวอคโลเลนอตัวอคโลอ่าอสมูจาวิลกุกาเลชูติปอกเตจลาวิแม่เลเคเตเลกาเลติปอกนาลาเวเลนอนะชื่อดอมาเพเวเลนะชื่อดอกูมาหอปื้เวจะเคเวติผาจอล่าก็เลนาลาเวนาเลนาลาวิคาสกะขอปีวิโยเลมาจอกูมาจอจอกูจอกูเลกะขอปีวิโยเลขอปีปือวิทยาทาเลนอติจืจืจะเพปื้วิลโกหาอยู่กาวิโยก็เลเลโยไซทูจลาเวเลโอเวทะไซทูปุขอเนาะอ่าน่าชื่อยุกือบอยกูเสเลมอสลากูมากูลุยสิเท่ากับติคาโลติคือกะกอมือลอวิโยอัมติคือน่าชื่อยุกือบอยอเลกัวลาโกเลอ่าลิมาอยู่แล้วคอลุยวิโยเลลุยกาวิทยาชาเลมอสลากูนอนาลาเวนอมาแม่เวเลนามสกุอามาเลก็เลติบอกก็นาลาวิโยเลเฮคนนี้คือกะงาวแม่จะเคแม่เวนามสกุจะเคก็เลกะขอปีเวนาเลเปื้อก็เลเลอาปุละตีสุตะเพตะโกลาวิโยเลเฮคนนี้คือกะอาปุละตีสุตะเปียโกเล อ่ามอสลากูกะโกมาลาวิโยตาโกแม่ติชิมาเฮโกเลเลน่าเชอเยจุลาวิโยเลจุลาปุขอนตอลากะเลตีควายนาลีลิเซชนาทีคเดกะกมือลอนญาเฮวิโยน่าเชจุอะไรติจือจือละจละฮะเพวิตยาทามอสลากูนทะฮะฮะกาลากากาลากาตัวโปนาเลตีควายนาลีน่าเชยอเลชูมือลอนี่กัวเตียวคโลกามือลอเลกาญาวิโยเลติชมาเพเวลโกเลอาลิมาอยู่เปียเลเลซอติปอติวก็จุตุเวอญอฮาลิมาก็ตีลาเวนาเลโอเวก็ปีลาก็กวยเพวิโยเลกวยปุขอน้องอ่ะเหือขอกาเวติยาทาเนหัวตัวคโลน่าเชื่อว่าสิจุปุขอน้องอาติเจเจเพเวลามาเพเวลาจะเคเวติผาทาเลกาก็ฉันเนี่ยเต้นเชวิโยเลชแลงาหือน่าเชื่ออคโลเลอานาโควิติชก็ฝาตุเวน่าเชื่อว่าสีจาจุเอเวติญอคโลเลงาหือขาเคขาเคกาเตเกจูเวออกข้าวลอติผาอยู่เวลาแลเลียววิอเนี่ย Lahu ya ติผาทะโกมาลาวิโยเจเลเลนี่คลิปติคลิปเพวิโยเลน่าเชื่อว่าสีจุเวทะจ้าดาวิอลอและเลซอติปอเซคลิปติคลิปลอโกน่าเชื่อว่าสีจุปุขอน้องอ่ะหือตัวคโลเพตอลาเวคาเคเวลอโกก็ตู่จอเวคาเคเวลโกก็ตู่มาจอเวคาเคตินาละโกน่าเชื่อยกาเกจอเวอข้าวลอติผาติปอก็อยู่เวลาแล้วกูมาลาติโยติกาลีลีกากากาพอนาวิอคโลติกาติไลติกาติแชร์ติกาติซับสไครบ์ออกาปิละแม่ติกาลีลีอบูจ้า。